นี่คือกล่องสุ่มพิมรี่พายตัก1มูลค่า500 บาท มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเราจะได้อะไรกันบ้าง เราก็เห็นเขาตักกันในตะกร้าได้กันเยอะนะ เราจะได้ลุ้นกับเขาบ้างไหมเนาะ เปิดมาแล้วข้างในก็จะมีเป็นบับเบิ้ลนะคะ ลองกันกระแทก แล้วก็จะมีผักอบกรอบ1ห่อ น่าจะเป็นโปรตีนเวย์ แมส2ห่อ แล้วก็จะเป็นที่ตรวจ ATK นะคะ2กล่อง อันนี้ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ซอสฝาเขียวอีก2ขวด หมดแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆได้อะไรกันมาบ้าง อย่าลืมมารีวิวกันนะ หมดแล้วแหละของเราอ่ะ มีแค่นี้แหละ